และเมื่อเกิดฝนตกหนักเมื่อไหร่นะครับ น้ำค้างที่ตกอยู่บนยอดไม้ ร่วงตกลงไปกระทบกับโขดหิน ก็จะเกิดกลายเป็นสายหมอกแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของภูเขาหินปูนทั่วๆ ไปนะครับ เมื่อสักครู่หนึ่งฝนตกหนักมาก ฝนก็จะตกแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ในบางครั้งขณะที่แดดร้อนเปรี้ยงๆ จู่ๆ ก็กลายเป็นฝนตกขึ้นมาทันที เป็นอะไรที่คาดเดายากมากเลยครับ ในพื้นที่ของเขตป่าฝนนะครับ เขตมรสุม เขตป่ามรสุม ป่าเขตร้อนนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้เลยนะครับ ต่อให้เราดูภาพถ่ายดาวเทียม ว่ามีเมฆปกคลุมหรือไม่ปกคลุมก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่าเมฆพวกนี้จะเกิดขึ้นอย่างกะทันหัน จนชนิดที่ว่าดาวเทียมไม่สามารถจับได้นะครับ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะหายไป แล้วก็ก่อตัวใหม่นะครับ ที่นี่เราก็เลยต้องปรับตัวกับการอยู่กับธรรมชาติให้ได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สวนทุเรียนที่อยู่ริมภูเขาฝั่งโน้นนะครับ เสียงคนงานตัดหญ้าก็กำลังตัดหญ้าอยู่ ต่อให้ฝนตกเขาก็ไม่ได้หยุดพักกันแต่อย่างใดนะครับ ทุกคนเห็นหมอกตรงนั้นไหม นั่นคือสายหมอกที่เกิดจากไอน้ำที่เกิดจากความร้อนของก้อนหินกระทบกับไอน้ำที่ตกจากยอดไม้นะครับ ก็เกิดกลายเป็นหมอกขึ้นมา เป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นบ่อยๆ กันนะครับ ตอนนี้เมื่อฝนตกมาน้ำก็จะไหลลงมาในแม่น้ำนะครับ น้ำก็จะขุ่นหน่อยนึง เราอยากจะไปไกลกว่านี้ แต่เราไม่สามารถไปไกลกว่านี้ได้ นั่นเนื่องจากว่าเราปวดขี้อีกแล้ว บ้าจริงเลย เราขอตัวกลับก่อนนะทุกคน นี่คือปัญหาหลักของเราเลย เมื่อเราที่จะไปในป่าเรารู้สึกปวดท้องขึ้นมานะทุกคนนะ จะเข้าไปขี้ในสวนยางเขาก็โดนด่าอีก เราก็เลยต้องรีบกลับบ้านนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมาพามาชมวิวอีกนะ ไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย